ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอพบกับรายการพระพิฆเนศพยากรณ์นะคะโฉมใหม่วันนี้คุณหมอจะมาเปิดดวงสำหรับท่านที่เกิดวันที่ 25 นะคะ ก็ขอแนะนำนะคะเป็นอันนี้เป็นแหวนนาคราชนะคะกำไลนาคราชแล้วก็แหวนนพเก้าเสริมดวงนะคะ ท่านใดที่สนใจเช่าบูชานะคะ ก็เข้าไปดูที่ Facebook หมอนีน่าแม่นๆหรือทักไลน์นะคะ โอเคค่ะ สำหรับท่านที่เกิดวันที่ 25 นะคะ ถือว่าท่านมีโอกาสนะคะ ได้เงินได้ทองนะคะทำมาค้าขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังนี้มีโอกาสแต่งงาน มีโอกาสรอคอยบุตรก็จะได้นะคะ มีโอกาสได้รถบ้านรถใหม่บ้านใหม่นะคะ มีโอกาสได้เงินก้อนใหญ่ๆจากเงินพิเศษ เงินโบนัสเงินปันผลนะคะ ใครที่สมัครสอบเรียนนะคะ เข้าเรียนเข้างานก็ถือว่าดวงดีนะคะ เรียนติดนะคะ การเงินการทองก็มีสภาพภาวะค้าขายก็ดีขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ สุขภาพก็ดีนะคะ ก็เลขนำโชคนะคะในเลข 40นะคะ คุณหมอก็ขอฝากรายการพระพิฆเนศพยากรณ์โฉมใหม่นะคะ ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ